สวัสดีครับวัยรุ่น 110i นี่ครับ มีแนวทางมาบอกอีกแล้วครับ ใครพบปัญหาไอ้เฟืองเนี่ยมันรูดหรือระเบิด พาแขนเข้าเหวี่ยงเนี่ย พาแขนเข้าเหวี่ยงเฟืองรูดนี่ครับ ผมแนะนำเลยครับ 110i นะครับ ใช้ชุดเนี่ยชุด JD คัสเนี่ยชุดคลัตช์สามก้อนเนี่ยเป็นของเวฟร้อยนะครับ เวฟร้อยเวฟร้อยเก่าดีมเก่าอะไรก็ได้ครับเนี่ยเบิกตัวนี้มา เบิกชุดนี้มาครับเป็นของเวฟร้อยเก่าเนี่ยครับแล้วก็อย่าลืมเบิกแหวนรองด้วย แหวนรองนี้ครับนี่ครับเวฟร้อยจะมีแหวนรองนี้ นี่ แล้วก็ใส่ครับปกติครับเพราะอะไรครับนี่ครับเวฟร้อยครับเฟืองมันยาวครับเห็นไหมครับ เฟืองมันยาวลึกเลยครับแต่110i มันมีนิดเดียวครับตื้นนิดเดียวนี่ครับฝากด้วยครับ 110i แก้ปัญหาเฟืองเพลาข้อเหวี่ยงรูดลูกใหญ่ๆครับ แล้วก็ร้าวนี่ครับใช้ของชุดเวฟร้อยได้เลยครับ ใส่ได้เลยครับตรงรุ่นครับขอบคุณครับ